มันคือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริง กว่า 500 ปีก่อน ณ เมืองสตราสบูร์ก พื้นที่ที่ปัจจุบันคือประเทศฝรั่งเศส เกิดเหตุประหลาดที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์หรือจะเรียกว่าเป็นโรคระบาดก็ยากเกินกว่าจะระบุ พวกเขาเกิดลุกขึ้นมาเต้นรำ เต้นกันไม่รู้จักพักผ่อน เต้นจนกระทั่งร่างกายมันทนไม่ไหว จนมีรายงานว่าบางคนถึงกับจากไป ทั้งที่ยังพยายามเต้นอยู่ 1518 เต้นไม่ยอมหยุด ช่วงคริสต์ศักราช 1518 ณ นครสตราสบูร์ก แห่งแคว้นอัลซัส ซึ่งในเวลานั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันอยู่ในการปกครองของฝรั่งเศส ภาวะข้าวยากหมากแพงแสนสาหัส เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ โรคระบาดฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย เกิดขึ้นต่อเนื่องมาก่อนแล้วหลายปี ชาวบ้านมีแต่ความเครียดและความหวาดกลัว แล้วเหตุประหลาดก็ได้เกิด วันนั้นมันตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 1518 มีหญิงคนหนึ่งนามว่าฟราวทรัฟเฟีย เธอปรากฏตัวบนถนนเล็กๆปูพื้นด้วยหิน มันคือหน้าบ้านที่ทำด้วยไม้ของเธอ แล้วทันใดนั้น เธอก็เริ่มเต้นรำ เอกสารส่วนใหญ่ระบุตรงกัน ฟราวเต้นรำโดยไม่มีเสียงดนตรี ใบหน้าของเธอดูทุกข์ทรมาน เธอเต้นรำต่อเนื่องราวกับจะหยุดไม่ได้ มันกินเวลายาวนานหลายชั่วโมง จนกระทั่งเธอฟุบหมดสติไป ดูเหมือนร่างกายของเธอจะทนการเต้นไม่ได้ แต่แล้วเธอก็ได้สติขึ้นมา แล้วเธอก็เริ่มเต้นรำต่อไปเรื่อยๆ ราวกับถูกบางสิ่งมาสั่งให้เธอทำลักษณะการเต้นของเธอ มันไม่ใช่การเต้นรำที่มีจังหวะ ไม่ใช่การเต้นที่ดูสวยงาม มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ไร้รูปแบบ ราวกับกำลังบิดตัวไปมา มันเหมือนกับเธอกำลังทุรนทุราย และการเต้นรำแปลกประหลาดนี้ก็ดำเนินยาวนานต่อไปเกือบถึง7 วัน ยุคนั้นข่าวอาการแปลกๆของฟราวทรอฟเฟียถูกเผยแพร่ออกไปเป็นวงกว้าง ผู้คนละแวกใกล้เคียงมีทั้งสนใจและหวาดวิตก จนผ่านไปไม่กี่วัน มันก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นซ้ำกับผู้คนอีกจำนวน รายงานระบุไว้ถึง 36 คน ได้เกิดลุกขึ้นมาเต้นรำบ้าคลั่งในเวลาใกล้ๆกัน นักประวัติศาสตร์เรียกพวกเขา Choreomaniacs มันไม่ใช่การเต้นรำแบบรวมกลุ่ม ทุกคนต่างเต้นขึ้นมาในจุดที่ตัวเองอยู่ และทุกคนต่างเต้นรำราวกับบ้าคลั่งเหมือนๆกัน จนถึงเดือนสิงหาคมคริสต์ศักราช 1518 เหตุการณ์แปลกๆนั้นก็ลดจำนวนลง ใช่ครับ มันแค่ลดจำนวนลง เพราะเมื่อรวบรวมจากเคสลุกมาเต้นทั้งหมดแล้ว มีผู้ที่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าป่วยหรืออะไรดีเหล่านี้ มากมายถึง 400 คนเลยทีเดียว แต่ก็ยังมีการถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขดังกล่าว เพราะบางแห่งก็บันทึกไว้ต่ำกว่านั้น บ้างก็บอกว่า 50 บ้างก็บอกว่า 400 เราจึงเลือกตัวเลขที่มันเยอะที่สุด เพื่อยืนยันการพบเจอครั้งนั้น ฟังไปมันก็เหมือนกับเรื่องตลกนะครับแต่จริงๆมันก็ไม่มีตรงไหนตลกเลยแม้แต่น้อยทั้ง400รายที่ถูกบันทึกเอาไว้ต่างถูกยืนยันว่าไม่มีใครเต้นอย่างมีความสุขไม่มีใครเต้นเพราะกำลังมีงานฉลองกล้ามเนื้อของพวกเขามีอาการกระตุกเกร็งร่างกายของทุกคนต่างชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อแขนขากวัดแกว่งราวกับจะเหวี่ยงให้มันหลุดดวงตาบางคนมีอาการเบิกกว้างดูราวกับเต้นโดยไม่มีสติบางรายเปล่งเสียงร้องครวญครางบางรายก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดหลายคนเต้นจนไม่ได้กินไม่ได้ดื่มแต่พวกเขาก็ยังคงเต้นแบบนั้นต่อไปเต้นจนเท้าบวมแตกเลือดสาดหลายคนเลือดซึมออกมาจนนองรองเท้าหลายคนร้องขอความช่วยเหลือให้มีใครก็ได้มาหยุดพวกเขาบางรายหยุดเต้นเพราะหัวใจวายบางรายมีถึงกับเส้นเลือดในสมองแตกบางคนโชคดีร่วงลงไปกองกับพื้นเพราะร่างกายของเขาไม่สามารถจะเต้นต่อไปได้รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นถูกระบุว่ายังมีเงื่อนงำครับช่วงเวลาที่มีคนออกมาเต้นกันจำนวนมากบอกว่าเสียชีวิตกันวันละประมาณถึง15รายเพียงแต่ตัวเลขนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเช่นนั้นเพราะมีนักประวัติศาสตร์บางท่านเช่นเนตเพเนเทรียเขาบอกว่าเขาวิจัยมาแล้วไม่พบว่ามีการแจ้งจำนวนผู้เสียชีวิตหมายความว่าอาจไม่มีใครตายเลยก็เป็นได้เหมือนกัน จอห์นวอลเลอร์เขาเองก็บอกว่าศึกษามาเหมือนกันเขาอ้างว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตวันละ15รายนั้นมาจากบันทึกที่ถูกเขียนในยุคต่อมาทั้งสิ้นซึ่งถ้าบันทึกเหล่านั้นเป็นความจริงแสดงว่าจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดอาจจะมีจำนวนหลายร้อยแต่จำนวนตัวเลขที่ยังถกเถียงกันเหล่านี้ยังคงไม่มีการฟันธงหรอกนะครับว่าควรจะมีหรือไม่มีผู้เสียชีวิต ช่วงเกิดการระบาดของโรคเต้นรำทางการและผู้มีอำนาจในเมืองสตราสบูร์กก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพวกเขาพยายามทำความเข้าใจสถานการณ์และพยายามหาหนทางที่จะแก้ไขวิกฤตการณ์ครั้งนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าการแก้ไขจะทำอะไรไม่ได้มากมายนัก จากเอกสารประวัติศาสตร์ตั้งแต่บันทึกจากแพทย์ที่นั่นคำเทศนาในโบสถ์ท้องถิ่นจดหมายเหตุที่พูดถึงเรื่องราวเหล่านี้รวมถึงประกาศของสภาเมืองสตราสบูร์กต่างยืนยันว่าโรคเต้นรำนี้เคยเกิดขึ้นมาจริงๆเอกสารแพทย์ท้องถิ่นนั้นบอกว่าบรรดาหมอต่างวิจัยถึงสาเหตุเชื่อว่าน่าจะเป็นโรคเลือดที่ร้อนจนเกินไปโดยนำแนวคิดมาจากทฤษฎีของฮิปโปเครติสและกาเลนว่าด้วยสมดุลของเหลวในร่างกายโดยวิธีการรักษานั้นถูกเชื่อว่ามีอยู่หนทางเดียวคือให้ผู้ที่มีอาการเต้นออกมาจนกว่าจะไม่เต้น พอคำวินิจฉัยมันออกมาเป็นแบบนี้ทางการยังใช้วิธีจัดเตรียมพื้นที่ให้เหล่าผู้ป่วยได้มาเต้นรำร่วมกันมีการปรับหอประชุมของกิลด์ช่างฝีมือให้เป็นเวทีสำหรับการเต้นรำชั่วคราวมีการว่าจ้างนักดนตรีมืออาชีพให้มาช่วยบรรเลงเพลงประกอบการเต้นอย่างต่อเนื่องมีการจ้างชายฉกรรจ์ให้มาช่วยพยุงผู้ป่วยที่เริ่มจะเต้นไม่ไหวเพื่อไม่ให้พวกเขาเหล่านั้นต้องล้มไปนอนกับพื้นโดยเนตเพเนเทรียได้บันทึกวิธีการเหล่านี้เอาไว้ครับแล้วก็บอกผลลัพธ์ออกมาด้วยนะครับว่า มันไม่ได้ผล มาตรการยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ผู้มีอาการต่างพากันเต้นหนักข้อขึ้นไปอีก และที่แย่กว่านั้น มีคนมาเข้าร่วมฟลอร์เต้นรำมรณะนี้ เป็นจำนวนมากมายขึ้นเรื่อยๆ มาตรการด้านบันเทิงล้มเหลวไป ทางสภาเมืองจึงได้ออกคำสั่ง ห้ามมีการเต้นรำในที่สาธารณะทั้งหมด และสั่งห้ามเล่นดนตรีทุกชนิด เพราะคิดว่ามันคือปัจจัยที่ทำให้ผู้คนออกมาเต้นรำจนลืมตายท่ามกลางวิกฤตการณ์ผู้คนจำนวนหนึ่งเริ่มมองไปที่ประเด็นเหนือธรรมชาติ เชื่อว่านี่คือการลงโทษจากสวงสวรรค์ โดยยกเอาตำนานของนักบุญวิตุส ที่มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า ท่านสามารถสาปแช่งให้ผู้คนเต้นรำจนตายได้ เพราะนักบุญท่านนี้ท่านเป็นถึงองค์อุปถัมภ์ของนักเต้นนักแสดง ไปจนถึงผู้ป่วยเป็นโรคลมชักลมบ้าหมู หมายความว่าท่านช่วยคนได้ก็สาปแช่งได้ ใครลบหลู่ท่านก็จะต้องเต้นรำจนตัวตาย และยังมีอีกกลุ่มที่เชื่อว่าการเต้นรำแบบนี้ถือเป็นการไถ่บาป จึงทำให้มีคนที่ไม่ได้ป่วยบางคน กระโจนตัวเองเข้าไปร่วมเต้นกับเขาด้วย นั่นจึงทำให้มีผู้ป่วยที่ยังเต้นกันต่อ ถูกสั่งให้เดินทางไปเต้นที่วิหารนักบุญวิตุส ที่มีทั้งเป็นโบสถ์และเป็นถ้ำโดยรายละเอียดเหล่านี้ไม่ได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนครับ แต่ก็มีบันทึกบอกนะครับว่าณสถานที่สักการะเหล่านักเต้นจะต้องสวมรองเท้าสีแดงที่ถูกปะพรมไปด้วยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ มีการวาดเครื่องหมายกางเขนที่ด้านบนและพื้นรองเท้า พวกเขาต้องถือไม้กางเขนขนาดเล็กไว้ในมือ มีการใช้เครื่องหอมร่วมในพิธีกรรม มีการสวดภาวนาเป็นภาษาละติน เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้สิโรราบ และขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาอาจจะไปล่วงเกิน แล้วใครจะไปเชื่อพิธีกรรมเหล่านี้กลับได้ผลครับ เพราะหลังจากที่ทำพิธีกรรมจบไป ข่าวก็แพร่สะพัดออกมาทันทีว่า นักบุญวิตุสได้ให้อภัยต่อพวกคนบาปแล้ว อาการเต้นรำระบาดอันน่าสะพรึงกลัว ก็ค่อยๆลดจำนวนลงจนไม่มีเหลือ พออาการมันหายเพราะพิธีกรรม การวินิจฉัยจึงเป็นหน้าที่ของคนทั่วไปและนักบวชครับ การถูกปีศาจเข้าสิงนี่แหละคือเหตุหลัก อีกสาเหตุก็คือคำสาปของนักบุญวิตุสแน่ๆรองลงมาก็คือเรื่องของการลงโทษจากพระเจ้า ซึ่งก็ต้องไม่ลืมว่ายุคนั้นมันเป็นช่วงปี 1518 นะครับ มากกว่า 500 ปีก่อน จะคิดแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย เมื่อมองย้อนกลับไปจากมุมมองของยุคปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ ได้พยายามไขปริศนาของโรคระบาดแห่งการเต้นรำนี้ด้วยทฤษฎีต่างๆ ซึ่งแต่ละทฤษฎีก็มีทั้งจุดแข็งและจุดที่ยังคงเป็นคำถามทำให้เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาที่น่าขบคิด ฝั่งนักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ตอนแรกนั้นอธิบายว่ามันน่าจะเกิดจากเชื้อราเออร์กอตครับ ภาษาชาวบ้านเรียกว่า Claviceps purpurea ปกติจะพบตามธัญพืชต่างๆ สารพิษที่มันผลิตคือเออร์โกทามีน มีโครงสร้างเกี่ยวข้องกับสารเสพติดประเภท LSD ออกฤทธิ์รุนแรงต่อระบบประสาท ส่งผลให้กล้ามเนื้อกระตุกอย่างรุนแรง มีอาการประสาทหลอน และความร้อนรุ่มเหมือนกับถูกไฟเผา บางคนเรียกอาการนี้ว่าไฟนักบุญแอนโทนี และเชื้อรานี้เคยถูกใช้อธิบายปรากฏการณ์ประหลาดอื่นๆ ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงล่าแม่มดที่เมืองซาเลมด้วย ตอนนั้นช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 17 หญิงสาวหลายคนมีอาการแปลกประหลาด พวกเธอกรีดร้องโหยหวน ร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูป มีอาการชักเกร็ง หลายคนบอกว่าเห็นภูตผีปีศาจ ไปจนถึงเห็นแม่มดเข้ามาทำร้ายพวกเธอ คนท้องถิ่นเชื่อว่าเกิดจากซาตาน เลยนำผู้มีอาการเหล่านี้ไปประหารเป็นจำนวนมากครับและที่มาของเชื้อราตัวนี้ ทั้งในคดีแม่มดซาเลม และคดีการเต้นรำที่สตราสบูร์กก็ถูกยืนยันว่ามาจากข้าวไรย์เหมือนกัน เพราะทั้งสองพื้นที่มีการบริโภคข้าวชนิดนี้เป็นอาหารหลัก แต่สมมติฐานนี้มีนักประวัติศาสตร์ชื่อจอห์นวอลเลอร์ได้ออกมาโต้แย้งหลายประเด็นครับ เขาเขียนเอาไว้ในวารสารชื่อ The Lancet ซึ่งเป็นวารสารด้านวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต เขาบอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ว่าผู้ที่ได้รับพิษเออร์กอตจะสามารถเต้นรำมาราธอนได้เป็นวันๆประการต่อมาผู้คนจำนวนมากไม่น่าจะตอบสนองต่อพิษของมันเหมือนกันแบบนี้ทั้งหมด และประการสุดท้าย ทฤษฎีนี้ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมผู้ป่วยถึงเกิดเฉพาะแถวแม่น้ำไรน์และแม่น้ำโมเซล ที่แม้มันจะเป็นพื้นที่ติดต่อกันทางน้ำแต่สภาพพืชผลการเพาะปลูกมันแตกต่างไปคนละแบบเลย อีกทฤษฎีที่ถูกตั้งตามมาและถือว่าได้รับการยอมรับเป็นวงกว้าง อุปทานหมู่นี่แหละที่น่าจะใช่สาเหตุมันน่าจะมาจากความเครียด เป็นตัวขับดันให้เกิดโรคเคลื่อนไหวผิดปกติทางจิตใจ มันมักจะเกิดขึ้นพร้อมกันระดับมวลชน ผู้คนจำนวนมากจะแสดงพฤติกรรมแปลกๆขึ้นพร้อมกัน หลายครั้งจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และสามารถแพร่กระจายรวดเร็วเหมือนโรคระบาด เราลองกลับไปดูกันสักนิดนะครับ บริบททางสังคมและวัฒนธรรมของสังคมเมืองสตราสบูร์กช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 ช่วงนั้นถือว่าเป็นเวลาแห่งความโหดร้าย ผู้คนในแคว้นอัลซัสที่เป็นจุดเกิดเหตุนั้นล้วนเผชิญหน้ากับสภาวะความอดอยากและโรคระบาดร้ายแรงอย่างกาฬโรค ซิฟิลิส รวมถึงความยากจนแสนสาหัส ผู้คนหันไปเชื่อเรื่องโชคลางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติที่เคยเป็นรากฐานความเชื่อก่อนยุคจะมีศาสนาคริสต์ที่นำมาเชื่อมโยงกับการลงโทษของพระเจ้ากับเรื่องวันสิ้นโลกที่ถูกป่าวประกาศจากโบสถ์ทุกวี่ทุกวันและเรื่องปีศาจหรือผีหาซาตานจนทำให้ส่วนใหญ่เริ่มเชื่อกันว่าอะไรแบบนี้มันต้องเกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติแน่ๆ อีกเรื่องก็คือการเลียนแบบโดยไม่รู้ตัว คนจิตอ่อนจะมีสภาวะถูกชี้นำได้ง่ายกันอยู่แล้วครับ ทีนี้พอตกอยู่ในสภาพจิตใจอ่อนแอ จากสภาวะรอบข้างที่เปราะบางสับสน พอได้เห็นอาการเต้นรำไม่หยุด หรือแค่ได้ยินข่าว ก็จะเริ่มทำตามพฤติกรรมนั้นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาการอะไรแบบนี้ บ้านเราก็จะเห็นได้บ่อยในช่วงทำพิธีสวดมนต์ใหญ่ ที่เรียกว่าสวดพานยักษ์ แต่ของไทยจะลุกขึ้นมาทำท่าคล้ายตัวละครในวรรณคดี แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีหลายคนลุกขึ้นมาเต้นพร้อมๆกัน ส่วนในต่างชาติฝั่งยุโรปนั้น อาการเต้นรำโดยไม่ตั้งตัวจะถูกเรียกชื่อตามนักบุญนะครับ เช่น Saint Vitus Dance Saint John's Dance และอีกชื่อ Tarantism ที่มีอาการเต้นเหมือนกัน มาดูกันสักนิดละกันนะครับ เพราะอาการแบบนี้ไม่ได้เกิดแค่ในสตราสบูร์กแต่พบในอีกหลาย ๆ พื้นที่เลยครับ ช่วงคริสตศตวรรษที่ 1 เมืองโกบิกแคว้นแซกโซนีประเทศเยอรมนี มันเกิดโรคระบาดเต้นรำเหมือนกัน ผู้คนที่นั่นเชื่อว่าเป็นการพิพากษาจากพระเจ้า คริสตศตวรรษที่ 15 เกิดขึ้นที่แคว้นอาปูเลียประเทศอิตาลี พวกเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าทารันติซึม โดยเชื่อว่าอาการเต้นนี้เกิดจากถูกแมงมุมทารันทูรากัด วิธีแก้ไขคือต้องไปเต้นรำกับดนตรีที่เหมาะสม โดยนักปราชญ์ชื่ออาธานาเซียสเคอร์เซอร์ เคยยืนยันเอาไว้ว่ามันใช้ได้ผล ในบ้านเราก็เคยมีจู่ๆเด็กนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้ตะโกนกรีดร้องขึ้นมาทางห้อง เกิดแบบนั้น 2-3 ครั้งในช่วงชีวิตของผู้บรรยายเลยครับ ในแทนซาเนียช่วงคริสตศตวรรษที่ 20 ก็มีเด็กนักเรียนจำนวนมากเกิดหัวเราะขึ้นมาพร้อมกัน แล้วโรงเรียนอื่นก็เริ่มหัวเราะตามๆกัน โดยอาการเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากข่าวแรกแพร่สะพัดไปถึงพวกเขา ในยุคกลางฝรั่งเศสก็มีบันทึกนะครับว่าเหล่าแม่ชีเกิดคลุ้มคลั่งข่วนและกัดกัน ตอนนั้นแม่ชีต่างร้องเป็นเสียงเหมือนแมว แล้วพฤติกรรมก็แพร่ไปยังคอนแวนต์อื่นๆจนทั่วยุโรป ซึ่งแสดงให้เห็นว่าภายใต้สภาวะกดดันบางอย่าง สามารถผลักดันให้ผู้คนจำนวนมาก มีอาการแปลกๆขึ้นมาพร้อมๆกัน หรือใกล้เคียงกันราวกับเป็นโรคระบาดพิสดาร สำหรับการระบาดเต้นไม่ยอมหยุดที่เกิดขึ้นในเมืองสตราสบูร์กนั้น เหตุการณ์ค่อยๆลดจำนวนลงในช่วงต้นเดือนกันยายนปี 1518 ซึ่งยังคงเป็นปีเดียวกันครับ ยังมีผู้เต้นรำบ้าคลั่งอยู่บ้าง พวกเขาถูกนำตัวขึ้นไปบนยอดเขา เพื่อสวดมนต์ขอการให้อภัยจากสวงสวรรค์ เหล่าผู้เต้นที่เริ่มเหนื่อยล้าจนอ่อนแรงแล้ว จึงเริ่มหาทางคลี่คลายตัวเองให้สงบลงได้ และตั้งแต่ช่วงนั้นจบไป ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีก คงเหลือไว้แต่บันทึกอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกกล่าวถึงในสังคมช่วงนั้นอีกหลายปี จนกระทั่งไม่มีใครพูดถึงมันอีก เหลือแต่บันทึกลายลักษณ์อักษรไว้ให้คนรุ่นหลังได้สะพรึงกันจนถึงปัจจุบัน หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี